นี่เลยอ่ะ
โทรบอกที่บ้าน
อะไร อะไรนะ
การ
พ่อบ้านอยู่เนาะ
เออ
ถูก คนตามคนโกง
เอาเที่ยวกินที่ดีกว่า
เอาอีกกินอีกลูก
ไอ้เรื่องเหรอ
มันติดคอทั้งหัวเราะ
เออ หัวเราะนะ
669ส่งโรงพยาบาล แม่อยู่ด้วย
อ่ะ
ปั๊มไม่ทันใช่ไหมเว้ย
ใหญ่ค่ะ
วันเสาร์วันเสาร์ค่ะวันเสาร์โทษที
ไม่
แหม
น้ำผิดแก้ว
มุกมุก
อีกแก้วนึงถึงจะพูดได้หน้าที่ของพ่อบ้านพ่อบ้านอยู่บ้าน
จัดการให้หน่อย
พี่ยังไม่ได้กินไอ้ ฝีมือเจ้าของงานนะคะ
ทุกอย่างเจ้าของงานหมดค่ะ
และนี่เจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าของบ้านเขาก็เจ้าของบ้านเป็นคนทำนะ
มุกมุกมุก มุกค่ะ
เดี๋ยวบอกครูนะบอกว่า
วันเสาร์ที่13นะคะเจอกันที่
เฮ้ยสาว
งานคนนี้นะคะ
งาน
หน้าที่ของพ่อบ้านพ่อบ้านอยู่บ้าน
จัดการให้หน่อย
พี่ยังไม่ได้กินไอ้
กลับไป
ส่งมานี่เลยนะ
อร่อย
อร่อยขนมจีน
ไม่เหลือหรอก
น้ำลำไยเลยอ่ะ น้ำลำไยยังไม่ได้กินเลย
เอาผ้าเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
แม่ตอนนี้แก้ควยไปก่อนนะ
ผ้าไว้ก่อนนะคะ
คลิปนี้
ไม่เหลือหรอก
น้ำลำไยเลยอ่ะ น้ำลำไยยังไม่ได้กินเลย
เอาผ้าเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
แม่ตอนนี้แก้ควยไปก่อนนะ
ผ้าไว้ก่อนนะคะ
คลิปนี้
หน้าที่ของพ่อบ้านพ่อบ้านอยู่บ้าน
จัดการให้หน่อย
พี่ยังไม่ได้กินไอ้
กลับไป
ส่งมานี่เลยนะ
อร่อย
อร่อยขนมจีนยังไม่รู้รสชาติค่ะ
เลยอ่ะยังไม่รู้สึก
คำที่สองแล้วเข้ามาแล้ว
ยังไม่รู้สึก
ขออีกคำหนึ่ง
ใหญ่เลย
คนนี้คือมานี่กินยังไม่หยุดเลยนะคะ
ออกไหมคะ
กลัวไม่ทันเพื่อน
รีบรีบค่ะ
รีบค่ะรีบเดี๋ยวลูกมา
เดี๋ยวลูกมา
ทำเวลา
ลูกผัว
แม่ไม่อยู่ด้วยจำท่าได้เปล่าเข้าล็อกข้างหลังขยอกขยอก
เป็นยังไง
จับโยงเบี่ยงเลยปึ๊กปึ๊ก
แม่ก็อีก็แบบนี้ไม่ได้
ตอนนั้น ป่าตอนนั้นเพื่อนก็ลุ้น
คนนี้ ยังไม่รู้รสชาติค่ะ
เลยอ่ะ
คำที่สองแล้วเข้ามาแล้ว
ยังไม่รู้สึก
ขออีกคำหนึ่ง
เอาอีกกินอีกลูก
ไอ้เรื่องเหรอ
มันติดคอทั้งหัวเราะ
เออ หัวเราะนะ
669ส่งโรงพยาบาล แม่อยู่ด้วย
อ่ะ
ปั๊มไม่ทันใช่ไหมเว้ย
ฝีมือเจ้าของงานนะคะ
ทุกอย่างเจ้าของงานหมดค่ะ
และนี่เจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าของบ้านเขาก็เจ้าของบ้านเป็นคนทำนะ
รีบกินรีบกินค่ะ
ฝนตกฝนตก
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆเรานะคะ จะเจอกันทุกงานค่ะ ขอจบที่
ก็พอก็ขึ้นมามันจะแคบ
เจ้าของงานนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อย
จ้า
ทักทายหน่อย
บ๊ายบา
บ๊ายบายรีบกินรีบกินค่ะ
ย ฝนตกฝนตก
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆเรานะคะ จะเจอกันทุกงานค่ะ
ตกไหม
พี่หมวยรถ
ปล่อยอยู่
อุ้ยพี่ก็ตากผ้าไว้นะเนี่ยพี่จะกลับไป เก็บผ้าก่อน
เอากินอีกลูก
มันติดคอทั้งหัวรอ
หัวเราะ
69ส่งโรงพยาบาลแม่อยู่ด้วย
อ่ะ
ปั๊มไม่ทันใช่ไหมเว้ย
กินเชียวหน่อย
Happy birthday ค่ะ
เอายกยกยก ฝีมือเจ้าของงานนะคะ
ทุกอย่างเจ้าของงานนั่นค่ะ
และนี่เจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าของบ้านเขาเจ้าของบ้านเป็นคนทำนะ
ใหญ่ค่ะ
วันเสาร์วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์โทษที
ไม่
แหม
น้ำผิดแก้ว
มุกมุก
อีกแก้วหนึ่งถึงจะพูดได้
ไม่ห
น้ำลำไยเลยอ่ะ น้ำลำไยยังไม่ได้กินเลย
เอาผ้าเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
เปียกพักใหม่
แม่ตอนนี้
ไว้ก่อนนะคะ
ก่อนนะ
คลิปนี้
หน้าที่ของพ่อบ้านพ่อบ้านอยู่บ้าน
จัดการให้หน่อย
พี่ยังไม่ได้กินไอ
ดูหน้า
พี่ยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยอ่ะ
โทรบอกที่บ้าน
ไอ อะไรนะ
พ่อบ้านอยู่เนาะ
เย็นน้องยังเคี้ยวไม่ลง
น้องยังตอบไม่ได้ค่ะตอนนี้
ให้น้องเขาชิมแกงเขียวหวานค่ะ ขออีกคำ
โอเคตัดผมมา
อ่ะคำแรก มุกมุกมุก มุกค่ะ
ครูนะ
วันเสาร์ที่13นะคะ เจอกันที่
เฮ้ยสาว
งานคนนี้นะคะ อ้าวไม่ใช่ ใช่ไอ้เก๋ไอ้เก๋มันเก๋
หันไม่เสร็จ
อุ้ยพี่ก็ตากผ้าไว้นะเนี่ย พี่จะกลับไป เก็บผ้าก่อน
ใหญ่ค่ะ
วันเสาร์วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์โทษทีแหม
น้ำผิดแก้ว
มุกมุก
อีกแก้วหนึ่งถึงจะพูดได้
กินแล้วบอกด้วยว่าอร่อยไหม
ใจ
ดูหน้า
พี่ยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยอ่ะ
โทรบอกที่บ้าน
ไอ อะไรนะ
พ่อบ้านอยู่เนาะ
ใหญ่เลย
คนนี้คือมานี่กินยังไม่หยุดเลยนะคะ
กลัวไม่ทันเพื่อน
รีบรีบค่ะรีบเดี๋ยวลูกมา
เดี๋ยวลูกมา
ลูกหัว
กินเชียวหน่อย
Happy birthday ค่ะ
เอายกยกยก ฝีมือเจ้าของงานนะคะ
ทุกอย่างเจ้าของงานนั่นค่ะ
และนี่เจ้าของบ้านค่ะ
เจ้าของบ้านเขาเจ้าของบ้านเป็นคนทำนะ
ไม่ห
น้ำลำไยเลยอ่ะ น้ำลำไยยังไม่ได้กินเลย
เอาผ้าเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
เปียกพักใหม่
แม่ตอนนี้
ไว้ก่อนนะคะ
คลิปนี้
ใหญ่ค่ะ
วันเสาร์วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์โทษทีแหม
น้ำผิดแก้ว
มุกมุก
อีกแก้วหนึ่งถึงจะพูดได้
รีบกินรีบกินค่ะ
ฝนตก
นี่ก็คือกลุ่มเพื่อนๆเรานะคะ จะเจอกันทุกงานค่ะ
นี่ก็บอกนะ
เอาอย่าถาม
อร่อยค่ะ อร่อย
ก็บอกว่า
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ผิดตรงไหน
เออ
ถูก
ดูหน้า
พี่ยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยอ่ะ
โทรบอกที่บ้าน
ไอ้ อะไรนะ
พ่อบ้านอยู่เนาะ
มุกมุกมุก มุกค่ะ
ครูนะบอก
วันเสาร์ที่ 13 นะคะ เจอกันที่
เฮ้ยสาว
งานคนนี้นะคะ
งาน
ใหญ่ค่ะ
วันเสาร์วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์โทษที
ไม่
แหม
น้ำผิดแก้ว
มุกมุก
อีกแก้วหนึงถึงจะพูดได้
กินกินเชิญหน่อย
Happy birthday ค่ะ
เอายกยกยก กินแล้วบอกด้วยว่าอร่อยไหม
ใจ
นี่ก็บอกนะ
เอาอย่าถาม
อร่อยค่ะ อร่อย
ก็บอกว่า
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
ผิดตรงไหน
เออ
ถูก
ถูก คนตามคนคนโกง
กินนี่ดีกว่า หน้าที่ของพ่อบ้านพ่อบ้านอยู่บ้าน
จัดการให้หน่อย
พี่ยังไม่ได้กินไอ้ ฝีมือเจ้าของงานนะคะ
ทุกอย่างเจ้าของงานเลยค่ะ
และนี่เจ้าของบ้านค่ะ
ของบ้านเจ้าของบ้านเป็นคนทำนะคะ
กินอีกลูก
ไอ้เรื่องเหรอ
มาติดคอทั้งหัวเราะ
หัวเราะ
69ส่งโรงพยาบาลแม่อยู่ด้วย
อ่ะ
ปั๊มไม่ทันใช่ไหมเว้ย
ให้หนึ่ง
น้ำลำไยเลยอ่ะ น้ำลำไยยังไม่ได้กินเลย
เอาผ้าเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
เปียกพักใหม่
แม่ตอนนี้
ผ้าไว้ก่อนนะคะ
นะ
คลิปนี้
เย็นน้องยังเคี้ยวไม่ลง
น้องยังตอบไม่ได้ค่ะตอนนี้
ให้น้อง ให้น้องเขาชิมแกงเขียวหวานค่ะ ขออีกคำ
โอเคตัดผมมา
อ่ะคำแรก
ดูหน้า
พี่ยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยอ่ะ
โทรบอก
ไอ้
ที่บ้าน
อะไรนะ
พ่อบ้านอยู่เนาะ แม่ไม่อยู่ด้วย
เป็นยังไง
ผ้าได้เปล่าเข้าล็อก
ขยอกขยอก
จับโยงเบี่ยงเลยปึ๊กปึ๊ก
แม่ก็อีกแบบนี้ไม่ได้
ป่าตอนนั้นก็ล้นใหญ่เลย
คนนี้ คนนี้คือมานี่กินยังไม่หยุดเลยนะคะ
กลัวไม่ทันเพื่อน
รีบรีบค่ะรีบเดี๋ยวลูกมา
เดี๋ยวลูกมา
ลูกหัว เอากินอีกลูก
ไอ้เรื่องเหรอ
มาติดคอทั้งหัวเราะ
หัวเราะ
69ส่งโรงพยาบาลแม่อยู่ด้วย
ปั๊มไม่ทันใช่ไหมเว้ย
ดูหน้า
พี่ยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยอ่ะ
โทรบอก
ไอ้
ที่บ้าน
อะไรนะ
พ่อบ้านอยู่เนาะ
เดี๋ยวอีกงานรออยู่ก็คือวันที่เสาร์
ให้หนึ่ง
น้ำลำไยเลยอ่ะ น้ำลำไยยังไม่ได้กินเลย
เอาผ้าเก็บไว้ก่อน
อ่ะ
เปียกพักใหม่
แม่ตอนนี้
ผ้าไว้ก่อนนะคะ
คลิปนี้
ส่งอันนี้นะ
อร่อย
อร่อยขนมจีนอ้าวไม่ใช่ ใช่ไอ้เกดมันกิน
ยกหน่อยเลย
เอา
หั่นไม่เสร็จ
เดี๋ยวอีกงานรออยู่ก็คือวันที่เสาร์ เจ้าของ
ให้เช่าสถานที่ค่ะ
น้ำจิ้มนี่ก็คือเจ้าของบ้านเป็นคนตำนะคะ